ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานนะฮะเข้าดำเนินงานประกอบติดตั้งนะฮะเป็นอ่างอาบน้ำนะเป็นอ่างเปล่าหรือว่าอ่างธรรมดานะฮะขนาดเมตร80คูณเมตร10นะฮะยี่ห้อไอสปาหรือว่า Bathroom Design นะฮะ ไอสปา Bathroom Design ผู้นำด้านอ่างอาบน้ำโดยตรงนะครับเป็นยี่ห้อที่ถือว่าคุณภาพดีมาก แล้วก็มีก๊อก กับ hand shower ในตัวผสมเป็นแบบนั้นนะฮะโอเค ประเด็นที่จะนำเสนอวันนี้นะฮะคืออะไรคือการทำเคาน์เตอร์สำหรับติดตั้งอ่างอาบน้ำนะฮะโอเค ความสูงมาตรฐานนะฮะที่ผลิตภัณฑ์เขากำหนดหรือว่าแบรนด์เขากำหนดเนี่ยเกือบทุกยี่ห้อนะฮะความสูงจากพื้นถึง finish top เนี่ยจะอยู่ที่ 55 เซนไม่เกิน 60 เซนนะฮะเป็นระยะที่มาตรฐาน ซึ่งเหมาะกับการใช้งานแล้วก็การติดตั้งเหมาะนะเหมาะเพราะอะไรเพราะว่าถ้าระยะ 60 เซนเนี่ยเห็นไหมฮะอันนี้ 60 เซน 60 เซนช่องว่างระหว่างพื้นกับท้องอ่าง มันจะมีช่องว่างพอให้ตัวกระปุกท่อน้ำทิ้ง หรือว่า P-tap ต่างๆเนี่ย มีช่องว่างพอให้ใส่อุปกรณ์พวกนี้ได้นะ สมมุติถ้าเราทำ มากกว่า 60 ก็จะทำให้อ่างลอยเกินขึ้นไม่ได้ ถ้าเราทำเกินอยู่ที่ 35 40 ท้องอ่างมันก็จะชนพื้นนะ เวลาเราใส่อุปกรณ์พวกท่อย่น P-tap กันรั่วกันซึมกันกลิ่นก็จะไม่สามารถใส่ได้มันก็จะชนที่ท้องพื้นนะ เพราะฉะนั้นนะแนะนำให้ทำไว้ 60 เซนนะฮะ แล้วก็ ขอบอ่างนะจะต้องวางบน top เคาน์เตอร์ลักษณะแบบนี้เท่านั้นนะครับ ขอบอ่างวางบน top เคาน์เตอร์แบบนี้เท่านั้นเพราะอะไร เพราะว่า และก็ขอบอ่างนะฮะจะต้องวางบน top เคาน์เตอร์แบบนี้เท่านั้นนะฮะวางบน top เคาน์เตอร์แบบนี้เท่านั้นเพราะอะไรเพื่ออะไรนะเพราะว่าเพื่อว่านะฮะเวลานะฮะอ่างชำรุดเสียหายในอนาคตนะฮะ5 ปี 10 ปี 30 ปี 80 ปีนะฮะอ่างชำรุดเสียหายมานะฮะถ้าเรานะทำเหมือนช่างยุค 90 หรือช่างที่เขาไม่เข้าใจเทคนิควิธีการในการทำเคาน์เตอร์อ่างนะเขาจะใช้วิธีเอาอ่างวางแล้วก็ก่ออิฐบล็อกมาให้มันเสมอขอบบนของ อ่างแบบนี้ก็คือ top เคาน์เตอร์กับ ขอบบนอ่างเนี่ยอยู่เป็นแนวเดียวกันแล้วอิฐบล็อกหรือว่ากระเบื้องเนี่ยจะอมอยู่ที่ขอบอ่างโผล่มาแค่นี้ที่เหลือก็เป็น กระเบื้องเป็นปูนนะซึ่งถ้าเป็นการก่อ ลักษณะแบบนั้นนะปัญหาที่จะเจอคือเราจะซ่อมเปลี่ยนเนี่ยเรานะฮะไม่สามารถที่จะนะครับยกอ่างออกมาซ่อม service ได้นะฮะ อย่างเช่นนะฮะไม่ได้ทำช่อง service ไว้สะดือรั่ว สายน้ำดีแตกนะสิ่งที่เราจะเอามันออกมาได้ก็คือทุบอย่างเดียวนะฮะถ้า เอาก่ออิฐชนขอบบนของอ่างนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เราก็สามารถที่จะยกกรีดซิลิโคนยกอ่างขึ้นมาได้นะฮะแล้วก็การทำช่องสำหรับเสียบอ่างนะฮะสมมุตินะฮะ อ่างเมตรหนึ่งนะฮะ กว้างเมตรหนึ่งยาวเมตร80นะกว้างเมตรหนึ่งยาวเมตร80หลุมอ่างเนี่ยเห็นไหมฮะสังเกตดูมันจะไม่พอดีกับขอบนะมันจะเล็กกว่าขอบอยู่ประมาณ 5-10 เซนนะจะสังเกตด้านในมันจะมีลึกอยู่เว้าลงไปลึกกว่าขอบอ่างอยู่ 5-10 เซนสมมุติอ่างเมตรหนึ่งเราทำเคาน์เตอร์ไว้ที่ 95 เซน94 95 เซนนะให้ขอบอ่างเนี่ยอมขอบ top เนี่ยฝั่งละ2เซนครึ่งฝั่งละ3เซนนะก็จะเป็นการเพิ่ม ความแข็งแรงในการรับน้ำหนักของอ่างได้อีกทางหนึ่งนอกเหนือจาก ตัวฐานรับด้านล่างแบบนี้นะครับนี่คือการทำเคาน์เตอร์ที่ถูกต้องนะแล้วก็ต้องให้เป็นลักษณะแบบนี้ก็คือเมตรหนึ่งทำไว้95เมตร80ทำไว้เมตร75นะก็จะ วางอ่างได้พอดีนะและที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือช่อง service นะแนะนำให้ทำนะครับให้ทำเจาะไว้สัก40คูณ60นะ40 50 40 60เพื่อได้แล้วหาตัวอลูมิเนียมบานท่อไอบานระบายมาแปะไว้นะเพื่ออะไรเพื่อที่จะเอาไว้เป็นช่อง service สำหรับซ่อมเปลี่ยนพวกสะดือ สายน้ำดีต่างๆเวลามันชำรุดมันแตกมันเสียเราสามารถที่จะ ถอดตัวช่อง service ออกมาแล้วก็ service ได้โดยที่ไม่ต้องไปยกอ่างออกนะหลักๆก็จะประมาณนี้นะสำหรับงานติดตั้งอ่างอาบน้ำการทำ เคาน์เตอร์สำหรับติดตั้งอ่างอาบน้ำนะอันนี้เป็นหน้างานที่ถือว่ามาตรฐานนะน่าจะเป็นช่างแบรนด์ Technician Service ของบริษัทนะเข้ามาแนะนำหน้างานไว้นะแล้วก็ช่างหน้างานก็ทำตามคำแนะนำนะก็แนะนำให้ทำกันแบบนี้นะฮะอย่าไปทำแบบช่างยุค 90 80 นะฮะ ก็คือก่อกระเบื้องชนแล้ว กระเบื้องอมขอบอ่างถ้าแบบนั้นทุบอย่างเดียวนะรื้อไม่ได้ต้องทุบอย่างเดียวผมเจอมาหลายงานแล้วนะฮะที่เป็นลักษณะแบบนั้นโอเคก็ เป็นการแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์นะฮะก็อาจจะมีประโยชน์บ้างแหละเชื่อได้เลยว่าประโยชน์มีแน่นอนนะฮะโอเคขอบคุณครับ